ทุกๆท่าน ใกล้สิ้นปีแล้ว มีใครท่านไหน มี plan จะไปพักผ่อนที่ไหนกันบ้างแล้วหรือยังคะ ใกล้ๆไม่เป็นไรค่ะ หรือจะฉลอง hang out กันที่บ้านก็ดีไม่น้อยเลย จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย แต่ถ้าใครๆที่ชอบการเดินทางสายกลาง ที่แปลว่าไม่สบายจนเกินไป หรือไม่ลำบากจนเกินไป อาทิเช่น อยู่บ้านก็สบายเกินไปนัก จะโบกรถชาวบ้านเพื่อความท้าทายก็เหนื่อยไปนิด เพราะฉะนั้นทางสายกลางที่แอดหมายถึงในความรู้สึกของแอดคือการเดินทางในการท่องเที่ยวที่เป็นรถไฟ เอาจริงๆแล้วแอดชอบมากๆกับการเดินทางโดยสารโดยรถไฟ ด้วยบรรยากาศด้วยธรรมชาติข้างทาง ด้วยความทรงจำสมัยเด็ก ด้วยที่นอนที่ปรับปรุงแล้วใหม่สะอาด มันจึงเป็นความทรงจำดีๆ ที่อยากเดินทางอีกหลายต่อหลายครั้ง แต่บางคนนี่สิที่มีความทรงจำที่ลืมไม่ลงเช่นกัน นั่นเป็นเพราะพวกเขาไปเจออะไรมานั้น มาติดตามรับชมรับฟังกันได้ใน EP ที่ 103 ในตอน ขบวนสุดท้าย อย่าลืมนะคะ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ และกดติดตาม กด Subscribe ให้แอดด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของชาว adventure ที่คู่รักหลายๆคู่มักชอบท่องเที่ยวในแนวนี้ การกับมีนาก็เช่นกัน เขาชอบท่องเที่ยวในแบบใกล้ชิดธรรมชาติ ใกล้ชิดและสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ทำให้พวกเขาฟิน อิน และตื่นเต้นไปกับการท่องเที่ยวทุกครั้ง ครั้งนี้ก็เช่นกัน พวกเขาเลือกที่จะเดินทางท่องเที่ยวไปทางใต้ ด้วยการโดยสารรถไฟไทยเป็นครั้งแรก พวกเขาตื่นเต้นกันมาก เสียงหวูดรถไฟ ดังก้องไปทั่วสถานีหัวลำโพง พวกเขาแบกกระเป๋าเดินทางขึ้นรถไฟ แม้ค่ำคืนนี้จะมืดมิดและเย็นมาก แต่การและมีนาคู่รักที่รักการเดินทางผจญภัยกำลังตื่นเต้นกับการเดินทางโดยรถไฟตู้นอนชั้นหนึ่งเป็นครั้งแรก ทั้งสองจับมือกันแน่นด้วยความสุขใจ มองขบวนรถไฟที่ยาวเหยียด ที่ตอนนี้กำลังจอดสนิท จากความรู้สึกแรกๆที่ทั้งคู่รู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขเหลือเกิน พลันมีนารู้สึกเหมือนมีลมเย็นมาปะทะหน้า และเธอเริ่มรู้สึกหนาวเย็นไปถึงขั้วหัวใจอย่างแปลกๆ เธอจึงพูดขึ้นว่า คืนนี้มันดูเงียบดีนะ มีนากระซิบพลางมองรอบสถานีที่ดูเงียบคนผิดปกติ การยิ้มแล้วบอกว่า คืนนี้เราจะได้นอนหลับสบายไง มีนารู้สึกดีขึ้นเมื่อได้ฟังแฟนหนุ่มพูด และเธออบอุ่นใจทุกครั้งเมื่อแฟนหนุ่มได้พูดอะไรออกมา ไม่ว่าเรื่องนั้นจะร้ายแรงแค่ไหน หรือน่ากลัวเพียงใด แต่การมักจะทำให้ทุกอย่างและบรรยากาศดีขึ้นเสมอ เพราะการมองโลกในแง่ดีของเขา เสียงล้อเหล็กบดกับรางรถไฟดังก้องกึกก้องไปในความมืด แต่มันคืออีกหนึ่งเสน่ห์ของคนที่ชอบโดยสารโดยรถไฟเลยทีเดียว รถไฟเริ่มเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ มุ่งหน้าสู่หาดใหญ่ พวกเขาเริ่มตื่นเต้นกันมากขึ้น หลังรถไฟเคลื่อนตัวเขาทั้งสองคนได้เดินสำรวจตู้โดยสาร หวังดื่มด่ำกับบรรยากาศการเดินทาง ห้องโดยสารชั้นหนึ่งที่พวกเขาจองนั้น สะอาดและดูสะดวกสบาย มีนามองออกไปข้างนอก และพูดกับการด้วยรอยยิ้มที่สดใสว่า สวยมากเลยการ มีนาชอบบรรยากาศการนั่งรถไฟซะแล้วสิ แล้วเธอก็ยิ้ม แต่รถไฟเคลื่อนตัวไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่ มีนารู้สึกถึงความผิดปกติ เธอจึงถามการว่า การได้ยินเสียงอะไรไหม มีนากระซิบเบาๆ การจึงเงียบและตั้งใจฟัง หลังจากทั้งคู่นิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง พวกเขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆ ดังมาจากทางเดินข้างนอก มันฟังเหมือนคนพูดคุยกัน แต่กลับจับใจความไม่ได้เราอยู่ตู้สุดท้ายยังจะมีใครเดินมาแถวนี้อีกล่ะ การพูดพลางลุกไปเปิดประตูมองออกไป แต่สิ่งที่เขาเห็นคือทางเดินที่ว่างเปล่า ไม่มีแม้แต่เงาของผู้โดยสารคนอื่น จนการงงเพราะเขาปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบนั้นเช่นกัน แต่ตามสไตล์ของการที่ไม่อยากให้มีนาคิดมาก เขาจึงพูดว่า เราคงหูแว่วและคิดกันไปเองละมั้ง มีนารู้สึกแปลกใจในคำตอบ แต่เธอก็หวังเพียงว่ามันเป็นเพียงแค่หูแว่วจริงๆ แล้วเธอก็พยายามลืมมันไปซะ หลังทานอาหารเย็น เขาทั้งสองเข้านอนเพื่อจะพักผ่อน พวกเขาปิดไฟนอนเพื่อจะได้นอนหลับสนิทและพักผ่อนได้เต็มที่ แต่ไม่นานนักเสียงแปลกๆก็เริ่มดังขึ้นมาอีกแล้ว แต่คราวนี้มันเป็นเสียงเคาะมาจากใต้เตียงของมีนา มีนาเริ่มรู้สึกกลัว ถามการด้วยความกลัวว่า การ เสียงอะไรนะ มีนากระซิบเสียงสั่นขณะกระชับผ้าห่มแน่น การพยายามเพ่งมองใต้เตียงของมีนา แต่ก็มองไม่เห็นอะไร นอกจากความมืดและความว่างเปล่า เสียงที่หาต้นเสียงไม่ได้นั้นทำให้มีนารู้สึกหวาดกลัวและกังวลมากยิ่งขึ้น แต่มีนาไม่คิดว่านั่นมันเป็นแค่เพียงเหตุการณ์ที่เพิ่งจะเริ่มต้น มีนาไม่คิดว่าการเดินทางครั้งนี้จะมีสิ่งที่ทำให้เธอหวาดกลัวมาก มีนาลองก้มหัวไปมองใต้เตียงของตัวเอง แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าทำให้มีนาเกือบหัวใจวาย เมื่อเธอเห็นเด็กทารกประมาณ 7-8 เดือน ตัวอ้วนกลม ตัวขาวโพลนทั้งตัวเหมือนพอกแป้งมา แต่ในตาของทารกนั้นมีเลือดไหลออกมา เด็กทารกคนนั้นยิ้มให้เธอ เธอจึงรีบขึ้นมานอนคลุมโปงด้วยตัวที่สั่นเทา พูดอะไรไม่ออก แต่แล้วนอกจากรอยยิ้มของทารกนั้น เสียงหัวเราะของเด็กทารกได้ดังขึ้น ที่ทำให้เขาทั้งคู่แทบจะหยุดหายใจ มีนาเริ่มจะไม่สนุกกับการเดินทางในครั้งนี้แล้ว การและมีนาไม่ได้นอนทั้งคืน การลุกมากอดมีนาไว้เพื่อบรรเทาความหวาดกลัวของมีนา ทั้งที่การก็รู้สึกไม่ต่างไปจากเธอมากนัก เมื่อรถไฟถึงสถานีชุมทางทุ่งสงในช่วงดึก การได้ยินเสียงเหมือนคนเดินลากเท้าไปมาอยู่หน้าประตูห้องของพวกเขา ทำให้เขาต้องตัดสินใจลุกไปแง้มประตูออกไปดู ให้รู้ว่าใครกันแน่ที่ป่วนอยู่หน้าห้องของพวกเขา ปรากฏว่าเขาเห็นหญิงสาวในชุดไทยสีดำยืนอยู่ตรงทางเดิน ผู้หญิงคนนั้นผมยาวปลกหน้าของเธอทำให้การมองไม่เห็นใบหน้า แต่การรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ออกมาจากตัวเธอจนทำให้การขนลุกอย่างบอกไม่ถูก การรู้ในทันทีว่านี่มันไม่ใช่เรื่องปกติ การจึงแข็งใจถามเธอคนนั้นว่า คุณมาทำอะไรตรงนี้ครับ แต่ไม่มีเสียงตอบรับใดๆ เธอยังคงยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น จนการต้องปิดประตูลงโดยใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เขารู้สึกว่าเขาต้องอยู่ให้ห่างจากผู้หญิงคนนั้น เมื่อการปิดประตูมีนาที่รออยู่ด้วยความใจจดใจจ่อจึงถามว่า ใครอยู่ข้างนอกนะการ มีนาสังเกตว่าการหน้าซีดกว่าปกติ แต่ถึงการจะไม่ตอบมีนาก็พอจะรู้ได้ว่าการต้องเห็นสิ่งที่ไม่ธรรมดาแน่ๆเพราะเหตุการณ์ที่ผ่านมาตลอดเวลาที่พวกเขาก้าวย่างขึ้นรถไฟขบวนนี้มันมีแต่เรื่องชวนขนลุกทั้งสิ้น จนถึงช่วงเช้าตรู่ก่อนถึงหาดใหญ่ มีนาไปล้างหน้าที่ห้องน้ำ มีนาคิดว่าเรื่องชวนขนลุกทั้งคืนมันควรจะจบลงได้แล้ว แต่เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นมองกระจก เธอกลับเห็นเงาของหญิงสาวคนนั้นที่การเห็นยืนอยู่ข้างหลังเธอ มีนากำลังจะถามว่าเธอเป็นใครกันแน่ แต่มีนาได้สังเกตเห็นดวงตาของหญิงสาวคนนั้นแดงก่ำและเปื้อนน้ำตา มีเสียงสะอื้นเบาๆดังขึ้น จนมีนาตกใจแทบจะช็อก เพราะนี่มันเช้าแล้ว ผู้หญิงคนนั้นพูดว่า ช่วยฉันด้วย เสียงนั้นกระซิบก่อนที่เงาจะเลือนหายไปต่อหน้าต่อตา มีนากรีดด้วยความตกใจ จนการถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่มีนาไม่กล้าพูดอะไรออกมาเพราะเธอกลัวว่าเธอจะเห็นภาพภาพนั้นอีก การจึงพามีนากลับห้องไป เมื่อถึงสถานีหาดใหญ่ทั้งคู่รีบเก็บกระเป๋าออกจากตู้โดยสาร แต่ระหว่างที่พวกเขากำลังเดินลงจากรถไฟ มีนาที่อยู่ข้างหน้าก้าวพลาด ไปเหยียบขอบขั้นบันได ด้วยความรีบร้อนที่จะลงจากรถไฟขบวนนี้ แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ร่างของมีนาพลัดตกลงมาจากรถไฟ เสียงดังสนั่น เมื่อศีรษะของเธอกระแทกพื้น การไม่อยากจะเชื่อสายตา ได้แต่บอกว่า ไม่นะ ผู้คนรอบสถานีแตกตื่นวิ่งเข้ามาช่วย แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะช่วยอะไรมีนาไม่ได้แล้ว มีนานอนแน่นิ่งไม่ไหวติงอยู่ตรงนั้น การยืนนิ่งเหมือนโดนสตาร์ฟไว้ เขามองร่างไร้วิญญาณของคนรัก ดวงตาเอ่อล้นไปด้วยน้ำตา การเข่าแทบทรุด เขาไม่อยากจะเชื่อว่าทริปนี้จะจบลงด้วยเรื่องเศร้าที่สุดในชีวิตของเขา ในขณะนั้นมีคนบางกลุ่มกลับมีสีหน้าประหลาดใจก่อนที่จะกระซิบกระซาบอะไรบางอย่าง แต่ในขณะนั้นการไม่ได้สนใจอะไรอีกแล้ว ความรู้สึกของการในตอนนี้เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนทั้งที่ผู้คนและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกำลังนำร่างของมีนาไปส่งโรงพยาบาลเพื่อชันสูตรและทำตามขั้นตอนต่อไป ชายชราที่ดูแลสถานีเล่าให้การฟังว่า รถไฟขบวนนี้เคยประสบอุบัติเหตุครั้งใหญ่เมื่อ 20 ปีก่อน ในคืนนั้นขบวนรถไฟได้ตกรางใกล้สถานีทุ่งสง มีผู้เสียชีวิตหลายสิบรายรวมถึงหญิงสาวในชุดไทยที่เดินทางไปร่วมงานแต่งคนนั้นด้วย ผู้คนร่ำลือกันว่าดวงวิญญาณของผู้โดยสารยังคงติดอยู่ในรถไฟขบวนนี้ บางคนปรากฏตัวเพื่อขอความช่วยเหลือ บางคนปรากฏตัวเพื่อเตือนผู้โดยสารคนอื่นๆให้ระวังเหมือนว่าพวกเขาจะรู้อะไรล่วงหน้า เธอโชคร้ายจริงๆ ชายชราพูดกับการ การมองดูขบวนรถไฟที่เริ่มเคลื่อนออกจากสถานีอีกครั้งในหน้าต่างของตู้นอนที่เขากับมีนาเคยนั่ง เขามองมันด้วยความอาลัยที่ที่เขาเคยนั่งกับมีนา ก่อนหน้านี้เมื่อไม่กี่ชั่วโมงเขายังมีแฟนสาวนั่งอยู่ข้างๆ แต่ตอนนี้ไม่มีอีกแล้ว ในระหว่างที่รถไฟเริ่มเคลื่อนตัวช้าๆ เขาต้องขยี้ตาอีกครั้งเมื่อเขาเห็นเงาของมีนาและหญิงสาวในชุดไทยยืนอยู่ด้วยกัน มีนายิ้มให้การด้วยน้ำตาที่เอ่อล้นออกมา พร้อมทั้งโบกมือช้าๆร่ำลาการเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ขบวนรถไฟจะค่อยๆเคลื่อนออกจากสถานีไป การมองดูภาพมีนาที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าอย่างไม่กระพริบตาและมองเธอจนสุดสายตาและลับตาจากไป เหมือนว่าเขาจะไม่ได้เห็นเธออีกแล้ว ตั้งแต่วันนั้น การไม่เคยขึ้นรถไฟอีกเลย แต่ทุกคืนเขายังมักจะได้ยินเสียงหวูดรถไฟดังอยู่ในหู และเสียงมีนาที่พูดข้างๆหูของการว่า สวยจังเลยการ เขาฝันซ้ำๆถึงเหตุการณ์ในวันนั้น ซึ่งเวลามันก็ผ่านมาหลายสิบปีแล้ว หลายปีผ่านไปการได้ยินข่าวคราวว่า รถไฟขบวนนั้นถูกปลดระวางและนำไปเก็บรักษาที่พิพิธภัณฑ์การรถไฟแห่งชาติ ชื่อเสียงของมันแพร่กระจายไปทั่วว่าเป็นขบวนผีสิง คนที่ขึ้นรถไฟขบวนนั้นได้เล่าเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวที่เขาทุกคนต่างได้เจอมา ในปีพ.ศ. 2567 หรือปี 2024 การคิดถึงมีนาอย่างสุดหัวใจ เขาลืมเธอไม่ได้ เขาจึงตัดสินใจกลับไปเผชิญหน้ากับอดีตทั้งที่เขาพยายามจะลืมฝันร้ายที่เกิดขึ้นกับตัวเขาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แต่ในเมื่อลืมมันไม่ได้ เขาจึงทำตามหัวใจของตัวเองด้วยการเดินทางไปยังพิพิธภัณฑ์การรถไฟแห่งชาติในจังหวัดนครปฐมเพื่อตามหาหัวใจของเขาที่หล่นหายไปนานแล้ว แต่เขายังคิดถึงและลืมมันไม่ได้ เมื่อมาถึงพิพิธภัณฑ์ บรรยากาศที่นั่นเงียบสงัด แม้จะมีผู้คนเดินชมการจัดแสดงอื่นๆ แต่พื้นที่ที่จัดแสดงรถไฟขบวนหลอน กลับดูวังเวงผิดปกติ รถไฟขบวนนั้นจอดอยู่ในโซนพิเศษ ล้อเหล็กของมันยังคงเงางาม แต่โครงสร้างบางส่วนมีสนิมเกลอะกรัง เหมือนร่องรอยของกาลเวลาไม่อาจลบความลึกลับของมันออกไปได้ คุณจะเข้าไปชมข้างในหรือครับ พนักงานพิพิธภัณฑ์ถามพลางมองการด้วยสายตาแปลกๆ การพยักหน้า แม้ตอนนั้นหัวใจของเขาจะเต้นแรง แต่ในใจลึกๆ เขาหวังจะเจอมีนาอีกครั้งด้วยความคิดถึง เมื่อการก้าวขึ้นไปในตู้โดยสารชั้นหนึ่งที่เขาเคยอยู่ ความทรงจำในคืนนั้นก็ไหลบ่าเข้ามา เสียงล้อรถไฟบดราง เสียงกระซิบใต้เตียง และเงาหญิงสาวในชุดไทย ทุกอย่างชัดเจนเหมือนเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน แต่เขาไม่สนใจสิ่งเหล่านั้นอีกแล้ว เขานึกถึงรอยยิ้มที่สดใสของมีนา แววตาที่ดูตื่นเต้นของเธอ ในทุกครั้งที่พวกเขาเริ่มออกเดินทางไปยังที่ใหม่ๆ เขานั่งลงบนเตียงเดิม มองออกไปนอกหน้าต่างที่สะท้อนใบหน้าของเขาด้วยความรู้สึกที่ว่างเปล่า แต่สิ่งที่การหวังลึกๆในใจ ตอนนี้การได้พบในสิ่งที่หวังแล้ว ภาพสะท้อนกลับมันไม่ใช่ภาพสะท้อนของเขาเพียงผู้เดียว แต่ทว่าในกระจกนั้นการเห็นมีนานั่งอยู่ข้างๆเขา เธอยิ้มจางๆ แววตาเศร้าหมอง แต่การสัมผัสได้ถึงความคิดถึงของกันและกัน การน้ำตาคลอเบ้าออกมา เขาไม่คาดคิดว่าเขาจะได้เจอเธอ มีนา การเรียกชื่อเธอเบาๆ มีนาไม่พูดอะไร เพียงแต่มองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า ทำไมรถไฟขบวนนี้ถึงพรากชีวิตคุณไปจากผม การถามด้วยน้ำเสียงที่เจ็บปวด แล้วภาพของมีนาก็หายไป แต่ภาพในกระจกได้กลายเป็นภาพหญิงสาวในชุดไทยที่เขาเคยเห็น การตัดสินใจถามเธอคนนั้น ในตอนนี้การไม่กลัวอะไรอีกแล้ว นอกจากต้องการคำตอบที่การคิดว่า วิญญาณพวกนั้นอาจจะพรากมีนาไปจากเขาก็ได้ การถามเธอที่ใส่ชุดไทยสีดำว่า เธอเป็นใคร เธอต้องการอะไร หญิงสาวคนนั้นค่อยๆหันมาหาการ เธอยิ้มอย่างเย็นชา แต่การในตอนนี้ไม่กลัวและรอคำตอบจากเธอ การนิ่งฟังเธอเล่าเรื่องราวอันน่าสลดของรถไฟขบวนนี้ที่เคยเกิดโศกนาฏกรรมเมื่อ 20 ปีก่อน รถไฟขบวนนี้ตกรางที่โค้งอันตรายใกล้สถานีทุ่งสง ผู้โดยสารหลายสิบชีวิตเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ บางศพไม่เคยถูกพบร่างของพวกเขา เพราะร่างของพวกเขายังคงติดอยู่ในซากรถไฟใต้โคลนและรางเหล็ก เธอทิ้งท้ายว่า วิญญาณของพวกเราติดอยู่ที่นี่ ไม่สามารถไปไหนได้ เราอยากให้คนจดจำว่าเรามีตัวตน และเราอยากหลุดพ้นไปจากความทุกข์นี้ที่นี่ การเริ่มเข้าใจว่าความหลอนทั้งหมดเกิดจากความเจ็บปวดและความอ้างว้างของดวงวิญญาณที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อย การถามว่าผมจะช่วยพวกคุณได้ยังไงบ้าง หญิงสาวคนนั้นหันมามองหน้าการอย่างช้าๆแล้วพูดว่า ช่วยเล่าเรื่องของเราออกไป ให้คนรู้ว่าเรายังอยู่ที่นี่ การได้ฟังและสงสัยในความต้องการของเธอ การจึงคิดว่าเธออาจต้องการให้ได้ยินถึงญาติญาติของเธอ ให้พวกเขาได้รับรู้ว่าพวกเขายังอยู่ที่นี่ เพื่อที่ญาติญาติของพวกเขาจะทำบุญไปให้ และทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ เพื่อปลดปล่อยพวกเขาให้ออกไปจากที่นี่ จากความทุกข์แห่งนี้ หลังจากวันนั้น การเริ่มเล่าเรื่องราวของเขาผ่านสื่อต่างๆ เรื่องของรถไฟขบวนผีสิงกลายเป็นตำนานที่คนพูดถึงกันไปทั่ว ผู้คนที่หวาดกลัวเริ่มเดินทางไปยังพิพิธภัณฑ์เพื่อรำลึกถึงผู้โดยสารที่จากไป แม้เรื่องลี้ลับยังคงมีอยู่ แต่ดูเหมือนเสียงหวูดรถไฟยามค่ำคืนจะค่อยๆจางหายไปในความรู้สึกของการ วิญญาณที่ติดอยู่ในขบวนรถเริ่มสงบลง อย่างไรก็ตาม การยังฝันถึงมีนาอยู่เสมอ ในฝันเธอมักยิ้มให้เขาในชุดสีขาวสะอาดตาและบอกกับเขาว่า ขอบคุณนะที่ช่วยพวกเรา ถึงเวลาแล้วที่เราต้องไป รถไฟขบวนสุดท้ายอาจยังคงอยู่ แต่ตำนานของมันได้กลายเป็นบทเรียนที่ไม่มีวันลืม ขอให้ทุกดวงวิญญาณจงเดินทางไปสู่สัมปรายภพ ไปสู่ที่ชอบและได้ไปผุดไปเกิด และหวังว่าจะไม่เกิดโศกนาฏกรรม ไม่ว่าการเดินทางนั้นจะเป็นการเดินทางด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ อย่าให้การเดินทางเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่ากลัว เพราะบางคนต้องการความทรงจำที่ดีในการเดินทาง มิใช่ความทรงจำที่ไม่รู้ลืมด้วยความเจ็บปวดหัวใจ ด้วยความปรารถนาดี จาก หลอนจาก เรื่อง จริง